สวัสดีครับผมต้นนะครับวันนี้อยู่กับผมที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพ วันนี้มารีวิวรถ PPV ที่น่าสนใจนะฮะแล้วก็ที่สำคัญใช้งานน้อยๆนะครับเป็นรถรุ่นไหนยังไงกันบ้าง เรามาดูกันดีกว่านะครับตามมาเลยครับผม วันนี้เราอยู่ที่โซนหน้าของในส่วนของบริษัทเพชรยนต์นะฮะเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพก็มีรถ PPV นะเป็นตัวพื้นฐานกระบะนะเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะฮะเป็นรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งที่ได้รับความนิยมอย่างมาก และคันนี้นะอยู่ตรงหน้าผมนี่นะฮะเดี๋ยวรีวิวเป็นคันแรกเลยดีกว่าสำหรับพลานุภาพพลิกโลก ISUZU MU X 3.0 Ddi Da DVD Navi ตัว The ONYX นะฮะปี 2019 ราคาเปิดตัวป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ 1,400,000 กับอีก 9,000 บาทนะครับ วันนี้เราไม่ขายนะฮะเราขายเพียงแค่ 1 ล้านกับอีก 29,000 บาทเท่านั้น คันนี้ต้องบอกว่าสภาพป้ายแดงเลยทีเดียว ใช้งานน้อยมากๆนะฮะคันนี้นะฮะรายละเอียดรถเดิมๆนะสวยงามเดิมๆคันนี้ และสำหรับคันนี้นะฮะใช้งานน้อยมากๆจริงๆนะฮะใช้งานที่ 21,000 กว่าโลนะฮะพลานุภาพพลิกโลก คันนี้ได้เครื่อง 3,000 ตัวท็อปเลยนะฮะ 3,000 ขับเคลื่อน 2 ล้อตัวท็อปเลยนะฮะมีทั้งตัวในส่วนของ หน้าจอ DVD นะฮะกล้องมองหลัง Navigator นำทางนะฮะชุดโคมไฟหน้า Minor Change นะมาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์นะฮะไฟ LED นะครับไฟสปอตไลท์มีครบเลย แล้วก็กระจังหน้านะครับเป็นลายใหม่ นั่นคือกระจังหน้าโครเมียมสลับกับสีดำสวยงามนะฮะ รุ่นนี้นะฮะ The ONYX จะเน้นในเรื่องของสีดำที่ตัดกับตัวสีรถนั่นคือตัวดำเงาหรือดำ piano black ที่ตัดกับตัวสีรถทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับและคันนี้ก็ได้สีแดง Edgar Red ด้วยนะครับผมสวยงามนะครับสภาพเดิมๆนางฟ้าพร้อมใช้งานเลยทีเดียวสำหรับพลานุภาพพลิกโลก The ONYX นะ 3.0 DA DVD Navi นะครับปี 2019 กับเลขไมล์อยู่ที่ 21,000 โลนะครับคันนี้ใครสนใจก็เรียนเชิญนะฮะอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เรียบร้อยแล้ว ในราคา 1,029,000 เท่านั้นนะครับผมราคาป้ายแดง 1,409,000 บาทจ้า คันนี้ราคา safe safe ไปได้หลายแสนเลยทีเดียว กับเลขไมล์ที่ 21,000 โล คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะฮะสีสวยนะฮะสภาพเดิมๆป้ายแดงนะครับรายละเอียดรถครบคันเลยคันนี้แม็กก็สวยนะฮะเป็นแม็กลายสปอร์ต นะครับเป็นแม็กลายสปอร์ตแม็กออกสีดำนะฮะแม็กดำปัดเงานะขนาดแม็กอยู่ที่ 18 นิ้วนะครับผมแม็กขอบ 18 หน้ายาง 255/60 นะครับในส่วนของตัวยางนะครับยางปี 2019 ดอกยางลึกๆ เหลือๆนะใช้งานแค่ 21,000 โลเองนะครับแล้วก็มีขอบคิ้วที่เป็นสีดำนะขอบคิ้วล้อที่เป็นสีดำดูตัดกับตัวรถสีแดง Edgar Red นะฮะสวยงามมากๆเลยนะครับคันนี้กระจกพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้นะครับคันนี้ปรับสภาพเรียบร้อย สีเงาฉ่ำวาวมากๆนะพร้อมให้ลูกค้า มาทดลองขับมาดูรถจริงกันได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์คันนี้พระเอกเลย จอดอยู่หน้าร้านเลยนะฮะเป็น PPV ที่น่าใช้งานมากๆ ได้เครื่อง 3,000 ตัวท็อปขับ 2 นะฮะซึ่งราคาก็ save ค่าใช้จ่ายไปได้หลายแสนเลยทีเดียวนะฮะถ้าเทียบกับป้ายแดงนะ segment นี้ก็เทียบกับป้ายแดงเลยนะฮะเพราะว่ารถแค่ 21,000 โล นะครับเป็นรถปี 2019 นะครับราคาเราขายเพียงแค่1ล้านอีก 29,000 เองนะฮะซึ่งคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน warranty ศูนย์ยังอยู่นะครับ book service ครบกุญแจมีครบ 2 ชุดนะครับผมแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดรถเนี่ยเดิมๆเลยเพราะรอบคันเลยนะฮะสวยงามหมดจด นะฮะไร้ที่ตินะครับคันนี้สวยงามจริงๆนะฮะมาอยู่กับเจ้าสีแดง Edgar Red ISUZU MU X พลานุภาพพลิกโลกนะฮะ ISUZU MU X 3.0 Ddi Da DVD Navi นะครับคันนี้ปี 2019 ในราคาแค่ 1 ล้านกับอีก 29,000 เท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจคันนี้รีบเลยนะฮะสภาพป้ายแดงคุ้มแน่นอนนะครับผม รถสวยๆแบบนี้นะฮะยินดีนำเสนอให้กับลูกค้าที่เป็นสมาชิกแฟนเพจ หรือกำลังมองหารถ PPV นะเครื่อง 3,000 ขับ 2 นะตัวท็อปแบบนี้ใครสนใจรีบเลย และสีนี้เป็นสีที่สวยมากๆนะครับผม และสีแดง Edgar Red เนี่ยมันตัดกับตัวสีดำนะฮะซึ่งลงตัวมากๆนะครับ ภายนอกภายในสวยเดิม นะครับ ตัวหลังคารถก็เดิมๆเลยนะฮะมีตัว ราวหลังคานะฮะที่แนบกับ หลังคารถแล้วก็ตัวรับสัญญาณเป็นแบบ shark fin ครีบฉลามนะลงตัวด้วยสีแดง Edgar Red สลับกับตัวดำ นะสีดำดำเงานะครับ สวยงาม มือจับเป็นโครเมียมนะครับผมกุญแจเป็น keyless กระจกพับไฟฟ้านะฮะ ตัวกาบบันไดข้างสีดำสวยงาม นะ รายละเอียดรถเดิมๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันหน่อยว่าภายในจะสวยงามขนาดไหน ตามมาเลยครับ เอาละครับเราเข้ามาดูรายละเอียดภายในกันคันนี้สวยงามหมดจดมากๆสำหรับภายในก็ได้พรมเข้ารูปที่เป็นพรมหนังลายตาข่ายนะครับผมสวยงามเลยเจ้าของเดิมติดมาให้เรียบร้อย แผงประตูนะฮะมีการบุนุ่ม มีการเดินด้ายตะเข็บสีขาวนะและก็ตัวนี้มีตัวไฟซ่อนอยู่ด้วยนะฮะเป็นไฟสีแดง ที่ซ่อนอยู่ตรงนี้เมื่อเราสตาร์ทเครื่องเราจะมีแสงไฟ LED สีแดงที่ซ่อนอยู่ตรงนี้เป็นไฟซ่อน แล้วก็ทำให้รถเนี่ยเวลาขับกลางคืนมันดูสปอร์ตมากๆเลยนะฮะเรามีการแถบข้างที่เป็นดำเงาหรือดำ piano black สลับกับสี silver แล้วมีไฟซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็แผงประตูนะฮะควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับเป็นสีดำเงาหรือดำ piano black นั่นเอง กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานแล้วก็ auto one touch ฝั่งคนขับนะฮะมือจับเป็นโครเมียม central lock มีให้ครบ ตัวเบาะนะฮะเป็นเบาะทรง sport cut นะสีดำ นะครับรองรับกับสรีระแอร์แบ็กครบเลย แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้านะครับในส่วนของเบาะคนขับปรับไฟฟ้าพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับสวยงาม เดิมๆนะฮะเชื่อมต่อบลูทูธปรับหน้าจอนะฮะเพิ่ม volume นะฮะเซตหน้าปัดเรือนไมล์ที่พวงมาลัยได้นะครับเป็น multifunction เชื่อมต่อแล้วนะครับผมแล้วก็ระบบต่างๆก็มีครบเลยนะ Off Idling นะครับผมพับกระจกระบบไฟฟ้าปรับไฟฟ้า ระบบลงทางลาดชันนะฮะ ลงทางลาดชันนะฮะแล้วก็ระบบการลื่นไถลนะครับมีครบเลย เกียร์นะฮะเป็นเกียร์ออโต้แบบ6 speed นะฮะมี Tiptronic ให้นะเรือนเกียร์สวยงามนะตกแต่งไปด้วยดำเงานะครับ ขอบคิ้วโครเมียมสลับกับสีเงิน silver มาพร้อมปุ่ม Engine Start นะครับ ครบครันเลยนะฮะคันนี้ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของ Air Auto นะฮะระบบ Air Auto หน้าจอ DVD กล้องมองหลัง map แผนที่นำทาง Navigator นำทางครบแล้วก็มาพร้อมกระจกตัดแสงออโต้ นะครับเพดานสะอาดสะอ้านนะฮะมาพร้อมจอกลางที่ลิงก์ต่อเชื่อมกับจอหน้าดูหนังฟังเพลง Entertainment ครบครันเลยคันนี้นะฮะสภาพสวยสดหยดย้อยจริงๆแล้วก็มาพร้อมตัวล็อกเทค นะที่เจ้าของเดิมติดมาให้ในส่วนของล็อกกันขโมยนะครับผม รายละเอียดสวยงามมากๆคันนี้ใครสนใจในราคา 1,029,000 บาทรีบเลยนะครับคันนี้ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วจ้าสวยงามหมดจดหยดย้อยสภาพป้ายแดงเลยทีเดียวจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนกับสีแดง Edgar Red นะฮะ ISUZU MU X 3.0 ดีเซลนะฮะเป็นตัว Ddi Da DVD Navi ปี 2019 กับเลขไมล์ 21,000 โลเท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจคันนี้เรียนเชิญเลยนะฮะเป็นรถ PPV 7 ที่นั่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะฮะสภาพป้ายแดงนะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับถ้าใครคิดจะไปออกป้ายแดงแนะนำนะเชิญมาดูคันนี้กันก่อนนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน รถสภาพแบบนี้นะฮะใช้งานน้อยๆแบบนี้แต่ว่าราคาคุณลูกค้า save ค่าใช้จ่ายไปได้เกือบ 400,000 เลยทีเดียว นะครับ นี่ครับไม่แพ้ป้ายแดงซึ่งค่อนข้างจะหายากสำหรับรถรุ่นนี้ segment นี้ ในราคาแบบนี้แล้วก็สภาพนี้คือเทียบกับป้ายแดงเลยทีเดียวนะครับ คอนโซลด้านหน้าก็สวยงามเดิมๆนี่นะครับ ด้านหลังก็มีตัว AC 220 โวลต์ นะฮะมี AC 220 โวลต์แล้วก็ 50 วัตต์สามารถเชื่อมต่อชาร์จ iPad โน้ตบุ๊กได้นะฮะ ในส่วนของพรมนะฮะก็มีพรมตาข่ายนะฮะพรมหนังตาข่ายเข้ารูปแล้วก็มีพรมใยบวบรองให้ผืนหนึ่งอันนี้เป็นเซตเดียวกันนี่ฮะเซตเดียวกันจะมีในส่วนของหมุดหรือว่าตะเข็บที่แปะมาให้เรียบร้อยแล้วอันนี้คือทั้งเซตของเขาเลยเป็นเซตเดียวกันนะลงตัวสวยงาม นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านหลังกันหน่อยนะฮะสำหรับด้านหลัง เบาะแถวที่3เป็นยังไงกันบ้างนะฮะ นี่นะฮะก็มีพรมตะข่ายแปะมาให้เรียบร้อยนะฮะคันนี้เป็นพรมหนังตะข่ายแปะมาให้เรียบร้อยรถเนี่ยดูหรูดูดีมากดูแพงมากแล้วก็ราคาเนี่ยสมเหตุสมผลกับเลขไมล์ 21,000 โลนะคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ต้องไปแต่งพรมเพิ่มเติมนะฮะพรมเรามีให้อยู่แล้วนะอันนี้ก็แปะเพื่อความสวยงามดูเรียบร้อยนะฮะดูเรียบร้อยแล้วก็พับเก็บได้ด้วยสำหรับเบาะแถวที่3นี่ฮะ พับลงไปก็จะเป็นหน้าเรียวแบบนี้สวยงามเลยนะมีพรมแปะหลังมาให้ นะฮะเป็นพรมหนังแปะหลังมาให้เรียบร้อยสวยงาม คันนี้นะฮะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะในราคา1 ล้านกับอีก 29,000 บาทเท่านั้นใครสนใจรีบนิดนึงนะฮะเพราะว่ารถมาไวไปไว สภาพป้ายแดงไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อน ISUZU MU X นะฮะ 3.0 DA DVD Navi นะครับเป็นตัว The ONYX สีแดง Edgar Red ในราคา 1,029,000 บาทเท่านั้นซึ่งออกห้างป้ายแดง 1,409,000 บาทนะครับลูกค้า save ค่าใช้จ่ายไปได้เกือบ 400,000 นะคันนี้สภาพป้ายแดงไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเลยนะฮะบริการ ทุกระดับประทับใจนะครับคันนี้นะฮะ warranty ศูนย์ยังอยู่เลย นะครับรถสวยจริงๆคันนี้สีสวยสีสด นะฮะแล้วก็รายละเอียดรถครบคันไม่มีอุบัติเหตุนะฮะริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะคันนี้นะ สวยงามหมดจดนะครับเราไปดูรายละเอียดของเครื่องยนต์กันนะครับตามมาเลยครับผม เอาละฮะมาดูเครื่องยนต์ของคันนี้กันเป็นไงครับเครื่องยนต์นี่คือมันป้ายแดงชัดๆนะฮะลูกค้าอันนี้คือรถป้ายแดงดีๆนี่เองนะฮะดูเครื่องยนต์นะฮะ สะอาดใหม่มากนะครับเหมือนออกจากโรงงานมาเลยนะฮะเหมือนออกจากศูนย์เลย นะครับดูนะฮะ mark สีโรงงานต่างๆอยู่ครบเลย นี่นะครับ mark สีโรงงานต่างๆอยู่ครบหัวน็อตต่างๆนี่ยังใสยังเงายังวาวอยู่เลยนะฮะ นี่ฝากระโปรงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะเดิมๆสนิทไม่มีการถอดเคมสีโค้ดต่างๆอยู่ครบนะรวมไปถึงแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆนี่นะฮะรายละเอียด ยาวมาถึงคานหน้านะฮะหัวน็อตนี่ มันวาวเลย นะไม่มีการถอดไม่มีการขันหม้อน้ำดูนะฮะ mark สีโรงงานยังอยู่เลย นะครับ นี่นะครับสวยงามมากๆคันนี้ แล้วก็ในส่วนของแผ่นเพจนะฮะเดิมๆเลยนี่ฮะแผ่นเพจ เดิมๆหมุดเพจนะฮะ หมุดเพจมีการแต้มสี mark สีอยู่ครบคันนี้ลูกค้าเดิมนะฮะเปลี่ยนเป็นโช้คค้ำยันมาให้เรียบร้อยแล้วก็เบาแรงสำหรับท่านลูกค้าที่เป็นผู้หญิงเวลาเปิดฝากระโปรงนะฮะก็สะดวกสบายมากขึ้นด้วย นะครับนี่นะฮะหัวน็อตเดิมๆไม่มีถอดไม่มีขยับคันนี้มีแต่คุ้มกับคุ้มนะฮะสำหรับลูกค้าที่ได้ไปคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนกับราคา 1,029,000 บาทนะฮะบางคนบอกว่าทำไมราคารถแพงจังเลย1 ล้านกว่าอย่าพูดอย่างนั้นนะฮะลูกค้าคันนี้มันเป็น section ของป้ายแดงเลยทีเดียวไมล์วิ่ง 21,000 นะฮะซึ่งราคาป้ายแดงเนี่ยลูกค้าไปเช็คได้เลยนะรุ่นนี้นะฮะ 3,000 เป็นเครื่อง 3,000 กับ 2นะฮะเป็นตัว 3.0 Ddi Da DVD Navi นะเป็นตัว The ONYX ราคาป้ายแดงนี่ 29,000 เช็คได้เลย วันนี้เราขายเพียงแค่ 1 ล้านกับอีก 29,000 บาทนะครับ คุ้มค่าแน่นอน ลูกค้า save เงินไปได้เกือบ 400,000 กับเลขไมล์ที่วิ่งอยู่ 21,000 โล แล้วก็สภาพสวยสดหยดย้อยขนาดนี้ไม่จองไม่ได้แล้ว กับแดง Edgar Red The ONYX 3.0 ปี 2019 นะครับ ฝากไว้ด้วยคันนี้ใครสนใจรีบด่วนเลยนะฮะ รถใหม่สภาพป้ายแดงนะครับ ราคาพิเศษคันนี้ติดต่อมาที่เบอร์ 095-056-6926 ผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เข้ามาได้ประมาณ 1 อาทิตย์เท่านั้นเองนะฮะ ใครสนใจรีบเลยนะฮะ ถ้ากลัวไม่ทันก็สามารถโอนจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์เพียง 5,000 บาท และเตรียมเอกสารจัดไฟแนนซ์ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพปริมณฑลนะฮะ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยนะครับ สนใจรีบด่วนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะฮะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เป็น FC ติดตามกันมาตลอดสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ